เอ้ยเอาเอ้ย เอาอีเอาแล้วครับตัวนี้เทรนเนอร์จากอิตาลีครับบินตรงมาข้ามน้ำข้ามทะเลมาครับ นี่ เออนี่ ไอ้โอ้โหโอ้ย โอ้ยนี่นะเอ๊บนะนะโอ้ยอ่าไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดันไปดันไปดันตีดันตีไปดันตีไปดูดันไปดันไป ถอยไม่ได้นะดันไปดันไป ดันไปไอ้เออเออ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออลุกขึ้นลุกขึ้น อ่าครับตอนนี้กางเกงจับไม่ได้ครับตอนนี้ขอบจับไม่ได้ครับ อ่า โอ้ยเออ โอ้ยโอ้ยงวดนี้แข็งเนี่ยครับงวดนี้แข็งเนี่ยโอ้ยเออเอาดันไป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 อย่าถอยดันไป ดันไปดันไปเอ้ยเร็วเร็วดันไปเร็วเร็วเออเอา เนี่ยไอ้โอ้ยเอ้ยไอ้โอ้เอาเลยเอ้ยตีเออดันไปดันไปดันไปอย่าถอยเออ เดียน forward forward เดียน forward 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 เอ้ย เอาครับตัวนี้อ่า เออ เออ เอ้ยเอ้ย โอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยไอ้โอ้ยเอ้ยไอ้โอ้ยเอาไอ้มาแล้วโอ้ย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 เอ้ยเอ้ยไอ้ ไอ้ เอาแล้วนี่โอ้ยไอ้ นี่ครับสั่งตรงครับสั่งตรงสั่งตรง โอ้ยสั่งตรงครับนี่สั่งตรงมาแล้วครับนี่สั่งตรงมาจากอิตาลีครับ นี่ ได้เทรนเนอร์ใหม่แล้วครับตัวนี้ได้ประมาณพาร์ทไทม์ครับต้องพาร์ทไทม์ โอ้ย เออ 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 เอออุ้ย โอ้ย ไอ้เอ้ยดันไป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 อย่ายอมอย่าดันไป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 เอาดันไปเอา เออดันไปเร็วดันไปเร็วดันไปเร็วเออดันไปเร็วตี ยกไปเรื่อยยกยกยกไปเรื่อยยกไปเรื่อยยกไปเรื่อยอย่าขี้เกียจยกยกไปยกไปยกไป ยกไปยกไปยกไปเอา เออ เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วตัวนี้ไอ้เฮ้ยอ่ะ เฮ้ย ไอ้เออดันไปดันไปดันไปเอาดันไปดันไปเอาตี เอา เอ้ยเอา โอ้ย เอาเว้ยเว้ยอ่ะ โอ้ยเว้ย เอาแล้วครับมาแล้วครับตัวนี้มาแล้ว เออเร็ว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  เออเร็ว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 ดันไปดันตีไปดันตีไปดัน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 ไป ดันไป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  เออ เออดันไปดันไปเด้อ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 เอาไอ เออยกไปยกไปยกไปเลยยกไปเร็ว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 เอาเร็ว เออเร็ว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  เร็ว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 เอาดันไปดันไปไอเออ เร็ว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  เฮ้ยโอ้ย โอ้ good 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 โอ้ very good very good โอ้ นี่ครับนี่นี่นี่